สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อนี้ฝนพารวยก็มาอยู่ที่งานหาปลานะครับเนาะที่สวนวารีฟาร์มนะครับก็มาเบิงนะครับปลากันนะครับเมื่อนี้ก็คนก็ทยอยกันเข้ามาก็ถือว่าหนาแน่นพอสมควรนะครับก็มีย่อนะครับยกยอยกสะดุ้งนะครับทอดแหนะครับก็มาเบิ่งปลานำกันเด้อท่านผู้ชมว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใดสิได้ปลาบ่นะครับเราก็มารอลุ้นมารอติดตามไปนำกันนะครับ
คือบ่ได้นี่ดอก
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีคร
จ้าบัดัดีจ้า
บคุณแม่ครับ มาจากไสน้อนี่ครับ
ส่องดาวจ้า
สกลนครส่องดาวค่ะ
มาจากส่องดาวสกลนครนะ
ฉันส่องดาว
ครับ
ส่องดาวของแท้ค่ะทีมงานสะดุ้งเปื่อย
ครับ ทีมงานสะดุ้งเปื่อยส่องดาวนะครับเมื่อนี้สิมาเอาคักๆเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ คักค่ะคักคักมั่นใจค่ะ
มั่นใจเนาะมื้อนี้
วางห้าสิบโลนี่แหละค่ะ
กันกันกันบ่ได้ร้อยโลนี่บ่กลับบ่ครับมื้อนี้
แม่นค่ะ ไปกลับก็ร้อยแล้วค่ะ
ครับนี่นะครับ ทีมงานนะครับนอกมาจากสกลนครนะครับ
แม่ออกสามร้อยก็ได้
นะครับ มีร้านค้าด้วยเด้อนะครับ นี่นะครับมื้อนี้ก็มากินต้มเส้นนำกันนะครับ มาเอาปลาแล้วก็มากินต้มเส้นนำกันเด้อคุณพ่อได้หมองใดได้หมองใดหมองลงจองไว้แล้วมันบ่
จองแล้ว
เมื่อนี้คิดว่าเสียวจักร้อยโลเมื่อนี้
ห้าร้อยโล
เอาจักห้าร้อยโลมันบ่ยังสิกลับ
ห้าร้อยโล
แต่ว่าปลาหลายคักมันบ่คุณพ่อ
หลายครับ
โอ้นะครับเนาะนี่นะครับ มาเด้อท่านผู้ชมมานำกันมาเอาปลานำกันพาเด็กน้อยมานำบ่ครับมื้อนี้
จ้า พาเด็กน้อยมานำ
พาเด็กน้อยมานำออกมาตั้งแต่จักโมงเนาะ
ออกมาแต่ตีสี่พู้นจ้า
ปา ดนะครับออกมาตั้งแต่ตีสี่นะครับ เอาลูกมามาลุ้นปลานำกันนะครับเนาะ
จ้า จ้า
นี่นะครับ
ตัวละสิบกว่าโล
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงานสามล้อซิ่ง
ครับ
<laughs> นี่นะครับ
มันไม่ใช่เหรอครับนี่
บ้านมีชัยนะครับเนาะเมื่อนี้เป็นจังไดคุณพ่อพกความมั่นใจมาหลายปานใด
ครับ ปลา ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่นี่นะครับ
แต่สีใดไปได้ก็บ่ฮู้
นี่นะครับ
แต่ปลาใหญ่ขึ้นดีอยู่
โอ้ปลาใหญ่นี่ขึ้นดีแม่นบ่คุณพ่อ
บัก ครับ ครับประมาณปลาบึก
นี่นะครับ ปลาบึกหลายแม่นบ่
หลายอยู่
ล่องลงแหเบิ่งแล้วแม่นบ่นี่ครับ
ก็ให้มันติดสะดุ้งคนเด้
โอ้ติดสะดุ้งแม่นบ่
ปิ้นเลย บักใหญ่สิบสองโลคนน่ะ
สิบสองโลติดสะดุ้งนะครับปาดนะครับมื้อนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมานๆนำกันเนาะคุณพ่อเนาะ
แล้วก็จ้องไว้แล้วกัดหางไว้แล้วตัวเดียว
อันนี้ฝนพารวยครับ
โอ้ผมพาด้วย
ครับ
บ่มีเบอร์บ่มีหยัง
ครับ มีทุกอย่างครับต้องกลับไปเบิ่งในช่องอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
นี่นะครับ อันนี้มาจากไสน้อนี่ครับ
เอ่ออำเภอเพ็ญครับ
มาจากอำเภอเพ็ญนะครับ
ครับ
นะครับ โอ้ น้องบัวกะมี
แหขี้มูก
ครับ
ไอ้แหจีมูครับทีมงานแหจีมู
ครับ เมื่อนี้พกความมั่นใจมาหลายปานใดครับ
เกินร้อย
เกินร้อยนะครับเนาะ
ล้นถุงปุ๋ยครับสำหรับผม
อ๋อล้นถุงปุ๋ย แหขาดว่าอันเถาะเอาจนแหขาดเลย
ครับ
นี่นะครับ โอ้ เอาลูกเอาหลานมานำนะครับ
ครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ยิ่งหยอง
กองเชียร์นะครับ
ว่าจะลงไทยละบวช
ทีมงานป่าใหญ่นะครับเด้อนะครับ
มื้อนี้มาเอาปลาใหญ่เมื่อฝากพี่น้องทั้งอำเภอเพ็ญครับมื้อนี้
ครับครับ
ทั้งบ้านมันอึดอยู่อึดอึดอยากคน
ครับ มันหมานเนาะคุณพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมครับ
เอาผู้ละจักสองร้อยสามร้อยโลเฮาค่อยเมีย
ครับผมระบบเนี่ยลำเรือแดงๆว่าเต็มพลครับเพราะจะได้อวยเมื่อ
ครับ ครับ
ต้ม
โอ้นะครับ
ไอ้กาแฟครับผม
นี่นะครับ ออกมานอนอยู่นี่เลยแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นครับ
มาตั้งแต่มื้อวานนี่บ่รึจั่งใด
มาแต่มื้อวานครับ
โอ้นะครับ มาจากไสน้อนี่คุณพ่อ
จากอุดรเราแหละครับผม
จากอุดรนะครับ ทีมงานอุดรนะครับ ทีมงานป่าใหญ่เมืองอุดรเด้อท่านผู้ชมนะครับ เตรียมหม้อกาแฟพร้อมนะครับ มานอนตั้งแต่มื้อวานเพิ่นว่า มื้อนี้สิเอาปลาเมียบ้านบักคันบ่เต็มถังส้มนี่บ่กลับแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นครับ เอาล้นรถเลย
เอาให้ล้นรถเลยนะครับมื้อนี้นะครับปลาหลายคักบ่คุณพ่อ
ก็บ่ปานใดดอกแนมเบิ่งก็ ก็มีอยู่ครับมีหลายอยู่
อ๋อก็มีอยู่เนาะพอได้อยู่เนาะ
ครับผม
นี่นะครับก็ดวงไผดวงมันเนาะคุณพ่อเนาะ
ดวงไผดวงมันครับ
เอาลองเบิ่งนะครับอ๋อคุณแม่เพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับเอาคุณแม่สวัสดีครับ มาจากไสน้อนี่คุณแม่
จากคำปะกั้งโพนพิสัยจ้ะ
ป๊าดมาจากคำปะกั้งพรพิสัยพุ่นน่ะ
จ้ะ
นี่นะครับ มาเอาปลาใหญ่คักๆเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ามาปลาใหญ่
มากันหลายคนอยู่บ่มานำกันหลายคนอยู่บ่
แถวนี้จ้ะ
ป๊าดแม่นเบิดเลยแม่นบ่อยู่แถวนี่โอ้นี่นะครับ มาจากคำปะกั้งเพิ่นว่า เอานะครับ มาเบิ่งปลานำกันนะครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้เอาแหหรือเอาหยังมาลงมื้อนี้ครับแหนะครับ
แฮครับ
นี่ทีมงานเซียนแห
โยบ่เป็นสะดุ้ง
<laughs> ทีมงานเซียนแหเด้อนี่ครับผู้มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจลูก
เชียร์กองเชียร์
กองเชียร์
เอาเอาบางเสี้ยนหน่อยอาย
อายกล้อง เอามันไปน้ำเลยครับ
<laughs>
เอามันไปน้ำหนึ่ง
เสี้ยนหน่อยขี้อาย <laughs> น้องยังกะลูก
อ่าน้องอะไรเนี่ยน้องอะไรเนี่ย น้องอีหยัง
จะโมงแล้วแม่
สามโมงแล้ว
เดี๋ยวยามไปหาเพิ่นจะเข้า
ใกล้แล้วใกล้เวลาแล้ว
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ อันนี้มาจากไสนี่ครับ คุณแม่
มาจากเชว่านค่ะ
ป้าทีมงานจากไชยวานเลยตอนนี้ครับ
ทีมงานของสร้าง
นี่นะครับ ทีมงานมาจากไชยวานเลย ขั้นสะดุ้งอย่างเดียวมันบ่คุณแม่ ทีมงานขั้นสะดุ้งมันบ่เนี่ย
ค่ะทีมงานสะดุ้งค่ะ
สะดุ้งอย่างเดียวเลยนะครับเมื่อนี้พกความมั่นใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
คิดว่าสิได้ปลาใหญ่กลับบ้านอยู่ว่าซั่นเถาะ
ได้ค่ะได้ได้
นี่นะครับ แต่ว่าล่องเบิ่งไปนี่คุณแม่ได้ล่องยกเบิ่งไป
ลองแล้วค่ะ ได้จับหางเพิ่นอยู่ค่ะ
โอ้ปลาใหญ่หลายแม่นบ่คุณแม่
ค่ะ
นี่นะครับ